สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูณัฐฐิญาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูณัฐฐิญาจะพาเด็กๆมาออกเสียงโฟนิกและเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านออกเสียงโฟนิกพร้อมกันเลย มาเลยค่ะ A A B B C K D D E E F G G H I E J J K K L L M M N N O O P P Q Q R S T T U R V V W X Y Z Z หลังจากอ่านออกเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกันสิว่าพยัญชนะที่คุณครูจะพาเด็กๆเขียนในวันนี้คือตัวอะไร มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ดูซิตัวอะไรเนี่ย ใครรู้แล้วตอบคุณครูหน่อยค่ะ เก่งมาก มันคือตัว E E ออกเสียงยังไงคะE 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 มาดูสิคะว่า E E มีภาพอะไรบ้างที่อยู่ด้านล่าง แล้วมันออกเสียงอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วมาดูที่ภาพแรกกันเลยค่ะ ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ มันคือภาพอะไรคะ มันคือภาพของช้างใช่ไหม ออกเสียงพร้อมกับคุณครูนะคะ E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  elephant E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  elephant เก่งมาก ต่อไปรูปอะไรคะ รูปนกอินทรีใช่ไหม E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  eagle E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  eagle เก่งมาก ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ รูปอะไรคะ ถูกต้องรูปไข่ใช่ไหมมาออกเสียงพร้อมกันค่ะ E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  egg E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  egg egg คือไข่ใช่ไหมคะมาทบทวนกัน อ่านตามคุณครูนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน elephant Eagle egg อีกหนึ่งครั้งค่ะ Elephant eagle egg เดี๋ยวคุณครูจะถามคำถามนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะ What is this? แปลว่า นี่คืออะไร เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะคะ What is this? เก่งมาก มันคือ elephant ใช่ไหม ต่อไป What is this? Eagle. What is this? Eagle. What is this? Egg. What is this? Egg. เก่งมาก หลังจากอ่านออกเสียงไปเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาเขียนกันดีกว่า ตัวแรกเลยคือตัวพิมพ์ใหญ่ Big E แล้วตัวนี้คือตัวพิมพ์เล็ก small e มาเขียนกันค่ะ วิธีการเขียนตัว E A นะคะ เด็กๆดูนะ เอามือขึ้นมาเตรียมพร้อมลากพร้อมกับคุณครูแล้วพูดตามด้วยนะ ลากจากข้างบนตรงลงมาเลยให้ถึงข้างล่างนะคะ ให้ถึงข้างล่างเส้น จากนั้น ถอยหลัง ข้างบนก่อนติดเส้นเลย ถอยหลังครั้งที่หนึ่ง แล้วทีนี้ถอยหลังครั้งที่สองให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วถอยอีกหนึ่งครั้งให้อยู่ล่างเลย ล่างสุดติดเส้นข้างล่างแบบนี้ มาเขียนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลากจากข้างบนลงข้างล่างตรงๆนะคะ ให้ถึงเส้นเลย แล้วถอยหลังเส้นที่หนึ่งอยู่ข้างบน ถอยหลังตรงกลางเส้นที่สอง และถอยหลังอีกหนึ่งครั้งเส้นที่สามแบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายมาก อย่าลืมนะคะ เขียน เว้น แล้วก็เขียนถูกต้อง ลากใหม่พร้อมกันกับคุณครูนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่าง ถอยหลังเส้นที่หนึ่งติดข้างบน ถอยหลังครั้งที่สองอยู่ตรงกลาง และถอยหลังครั้งที่สามติดเส้นด้านล่าง ลากจากข้างบนลงข้างล่าง ถอยหลังครั้งที่หนึ่งติดเส้นด้านบน ถอยหลังครั้งที่สองอยู่ตรงกลาง ถอยหลังครั้งที่สามติดเส้นด้านล่าง แบบนี้ง่ายไหมคะ อย่าลืมเขียนกันสวยๆนะคะ เสร็จแล้ววาดภาพด้วย วาดภาพอะไรดีนะ คุณครูจะวาดภาพไข่ดีกว่า ไข่นะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อบรรทัดข้างล่างสุดให้ตัวเต็มบรรทัดเขียนด้วยตัวเอง เสร็จแล้วถ่ายภาพมาอวดเพื่อนๆ และอวดคุณครูด้วยสำหรับวันนี้คุณครูณัฐิยาและตัว E เอ๊ะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย